ตอนนี้งานเริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มให้นักท่องเที่ยวลงเรือแล้วนะคะ แบบนี้ ก็มาเตรียมรอคิว ลงเรือค่ะ อยู่ที่
อ่าดูแลตัวเองค่ะ
หาดน้ำนะคะที่วัด
safe ใส่เสื้อชูชีพแล้วดึงให้กระชับสองสอง
ก็จะนับคนลงเรือนะคะ
สิบ อ่าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่
มีเจ้าหน้าที่ตรวจก่อนนะคะ
สิบห้าถึงน้องผู้หญิงค่ะใช่ใช่ใช่
ตรวจว่าเรา safe ไหมนะคะ ในการแต่งตัว
นั่นแหละ สิบหกแค่นี้
เขาจะมี safe
ค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ
เออน่ารักจังเลยอ่ะ
ให้ลงไปที่ท่าที่หนึ่งนะคะ มือก็ลงอย่างนี้เลยนะคะ
เลยตรงนี้
ตอนนี้เราออกจาก
เป็นข้อบังคับในการรักษาความปลอดภัยเพราะว่า
ท่าเรือแล้วนะคะ
ถ้าหากเรามันไม่เกิดเหตุการณ์อะดีนะคะก็ลงไปแล้วนะคะ ก็จะเก็บภาพสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปหาใน
มีเรือ แบบนี้ มีเรือกาดเยอะนะคะ มีเรือกาดดูแล นี่เป็นเรือของพระ สงฆ์นะคะ ที่ไปทำกิจกรรมบน ที่บนวัดนะคะ บนเกาะนะคะ ไฟนะคะ นี่คือบรรยากาศที่ บนฝั่งนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเรือของผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะคะ ที่จะเดินทางขึ้นไปทำพิธีประกอบพิธีก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะตามไปนะคะ เสาไฟที่อยู่กลางน้ำนะคะ อืม ตอนนี้เราจอดรอนะคะ ที่สีขาว การเล่นไฟนะคะ การเล่นไฟสายไฟ เพื่อนร่วมทางนะคะ ที่จะไปไป เวียนเทียนกันนะคะ เวียนเทียนทางน้ำ
หากท่านจะขึ้นมาไหว้พระขอพร ก็เรียนเชิญ
ตอนนี้ก็มาจอดรอนะคะ จอดรอผู้ว่าไปทำ ทำกิจกรรมนะคะ
นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพกราบเรียนท่านรัฐพลนราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านหัวหน้าท่านนะครับที่
นี่เป็นอีกหนึ่งลำนะคะที่เข้ามาเทียบตรงนี้
ได้มาร่วมกันในการประกอบ พิธีเนื่องในประเพณี เวียนเทียนทางน้ำภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ตอนนี้พระ
สวาคาโตภควตาธัมโม
สวดมนต์อยู่นะคะ
ธัมมังนามา
ตอนนี้เราก็เตรียมเวียนเทียนแล้วนะคะ เรือพระออกไปแล้วนะคะ สุปฏิปันโนภะคะวะโต ทักขิเนโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญเขตัง
ทินายโยอัญชริกรณิโยอ
อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตัง
นุตตรังปุญญาเข ตังโลกัสส
โลกัสส ติ
ติ